นี่ครับพระสิวลีที่สุดของสิวลีหลวงพ่อกวยแล้วครับ เป็นพระสิวลีไม่มีย่ามครับ นี่ครับอ่าได้มาแล้วและองค์นี้โคตรสวยครับ คือ สวยแชมป์อ่ะอ่าทั้งรูปทรงทั้งการตัดทั้งอะไรดีหมดเลย สวยมาก อันนี้ครับ อ่าที่สิวลีเนี่ยคือเป็น เด่นนะครับ ลูกศิษย์ก้าวข้านกันมากเลยครับสิวลีโดยเฉพาะไม่มีย่ามเนี่ยอ่าเด่นด้านโชคลาภเงินทองโดยเฉพาะเลย โชคลาภเงินทองโดยเฉพาะเลย คือยิ่งใครทำมาค้าค้าขายนะ หรือทำธุรกิจก็ตามยิ่งน่าเอาไปบูชาครับ อ่าธุรกิจคุณดีขึ้นแน่นอน ขายของก็ดีขึ้นครับ อันนี้เอาหกหมื่นห้าครับ พร้อมส่งให้ถึงที่อ่ายื่นหมูยื่นแมวครับเดี๋ยวส่งให้ถึงที่ครับอ่าเดี๋ยวส่งให้ถึงที่เลยอยู่เหนือใต้เดี๋ยวส่งให้ครับผมไปส่งให้ถึงที่ อันนี้เอาหกหมื่นห้าครับ แล้วก็ สามารถผ่อนได้ครับอ่าผ่อนได้ครับก็คือผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ ใครสนใจ add อ่า add ไลน์ด้านล่างนี้มาแล้วก็มาทักมาคุยได้ ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับประมาณสามเดือนนะศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่คิดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม รีบทักมาใครสนใจนะครับ